ครับ อ่าช่องจำลองลิ้นเงิน
ไปครับ
ชาแนล กับมื้อนี้ได้มาภูทอกอ่าบ่าวนิวพาเที่ยวดีเจบ่าวนิวพาเที่ยวเอาดีเจ
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิพาไปขึ้นภูครับบัดนี้
อ่า
ตอนนี้เฮาอยู่ข้างล่างอยู่แต่ว่ากับบรรยากาศดีดีเบิ่งทางพุ่นมีฮอดหินย้อย
อืม
เป็นเจดีย์หินย้อยจำลองขึ้นมาเนาะน้ำก็เขียวดีดีเพิ่นเอาอิหยังใส่น้ำบุนี่
อืม
อ่ะไปเฮาไปขึ้นภูกันครับบัดนี้ไป
ไป ครับบ่าวนิวพาเที่ยวมื้อนี้
ไปครับไปขึ้นภูกันครับผม ไปขึ้นภูกันข้างหน้าพุ่นเนาะ ไปเฮา
ครับสวย
ไปแวะไหว้พระกันกับทีมงานก่อนกันแล้วกันเนาะไปครับผม
สวยงามจริงๆ
ก่อนเฮาสิขึ้นภูเฮาก็ แวะไหว้พระอยู่ข้างล่างก่อนอ่าพอดีหม้องนี้ก็เป็นจุดไหว้พระ
มันจุดสำคัญอีกปันหนึ่ง
จุดสำคัญเป็นไฮไลท์ของ ภูทอกนี่อีกจุดหนึ่งครับผมอ่ะเฮาไปไหว้พระกันก่อนเนาะ
ว่าไอ้วัดวัดภูทอกนี่อยู่อยู่อยู่ตำบลใดก็บ่าวนิว
อ่าภูทอกนี่อยู่ที่ตำบลหน้าแสงครับผมอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬ
อ๋อนึกว่าขึ้นบึงของหลวงบ่แม่นตอนนี้
บ่แม่นครับแต่ว่าก็เยื้องๆออกมาทางเขตบึงโขงหลงพี้ล่ะ
อ๋ออยู่ไกลทางบึงของหลวงเนาะ
แม่นครับ
อ๋อไป
ผู้ใดผ่านไปผ่านมาทางนี้ก็มาแวะเที่ยวได้ บรรยากาศดีแล้วก็
สวยงาม
ธรรมชาติสวยงามครับผมสวยงามอีหลีไปเฮาไปขึ้นภูกันครับ ครับผมอ่าเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาขึ้นไป ฮอดพุ่นเลยล่ะครับเพราะว่าภูทอกนี่มีเจ็ดชั้นเพิ่นกล่าวไว้ว่าคันแม่นเฮาขึ้นไปได้ครบเจ็ดชั้นนั่นก็คือสวรรค์ชั้นเจ็ดว่าซั่นเนาะ มื้อนี้ก็มามาเบิ่งกันว่าสิฮอดบ่สิฮอดชั้นเจ็ดบ่ <laughs> หรือมันสิฮอดสวรรค์ชั้นสี่ชั้นห้านี่เนาะ
ใส่สิเพิ่นเบิ่งเด้อมันสิใส่
พู้นครับพู้นพู้น
อืมอืมอืม เอาไป
ไป
เห็นเฮา ลองเบิ่ง ได้ซ้ำใดก็เอา
ไปครับ อ่ะ เริ่มจาก
เริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้ว
เดี๋ยวสิบ่าวนิวสิพาขึ้นไปเบิ่งว่าสวรรค์ชั้นเจ็ดมันเป็นจั่งใดเนาะไป
โอ้ยบ่ได้เอาน้ำมากินดินี่
ถึงชั้นเจ็ดแล้วก็เหนื่อย
เฮาสิได้เอาน้ำมากินบ่ล่ะมันคือว่ามีน้ำ
ต้องเอาน้ำไปนะพี่
เอาน้ำไปนะครับ
แต่ก็เขาก็มีโอ่งให้กินแต่ว่า เด็ก
เราก็อยากกินน้ำเอียดเราเนาะ เป็นไงขึ้นกี่ชั้นครับ
ชั้นเจ็ด
เจ็ดครับ
ถึงเจ็ดเฉยเลยเลย
ครับ
โอ้เก่งมากเก่งมากเลย
แล้วก็ลง
ครับผม
เลี้ยวขวาแล้วพี่
โอ้ย
ไปไม่เหนื่อยลงมายิ่งกว่าขึ้น
โอ้ยเราจะทำยังไงล่ะทีนี้
ไปครับ อ่าเมื่อกี้ นักท่องเที่ยวผ่านมาเพิ่นบอกว่า ขึ้นไปฮอดชั้นเจ็ดเลยว่าซั่นแต่ว่าเหี้ยแตกเหี้ยแตก <laughs> สงสงสัยว่านี่สิบ่ฮอดดอกว่านี่ว่า ไป
โอ้สูงสูงคนนี้ ครับสูงสูงคนนะครับ เป้าหมาย ครับ อันนี้บ่าวนิวกำลังขึ้นมานะครับพี่น้อง บ่าวนิวกำลังขึ้นมา พาพี่น้องไปเที่ยว ยอดภูเขาทอกเพิ่นว่าสวรรค์ชั้นเจ็ด แล้วนี่ฮังแต่ได้บ่ทันได้ถึงชั้นเดียวอยู่
เรา
บ่ทันได้ถึงพระชั้นอยู่
บ่ฮอดดอกสวรรค์ชั้นเจ็ด
อ้าวคุณหนูฮอดชั้นเจ็ดไปลูก
ศาสนาครับ
ฮอดชั้น
อันนี้ชั้นสองยังบ่ทันได้ฮอดอยู่เดะนี่
เออ
มาสันเจ็ดไว้เลย
โอ้ โอ้คนนะครับพี่น้อง อ่าช่องจำลองลิ้นเงินชาแนลเด้อพี่น้องเด้อกำลังพาพี่น้องขึ้น อ่าผู้
ไปครับ
ไป อ่าไปเปล่าเนี่ยพาไปเที่ยววันนี้ เอาครับ
เฮาบ่ทันฮอดชั้นสองอยู่ดีกว่า
อันนี้ชั้นอะไรวะพี่เนี่ย
นี่ชั้นที่หนึ่งไงเนี่ย
อ๋อ
ทาง
ตัวเป็นหัวชั้นสามเลย
นี่นะชั้นสองขึ้นไปอีกชั้นสองนี่ทางแต่ชั้นที่หนึ่ง
ท่าน
นี่ชั้น
ท่านได้ฮอดชั้นสองอยู่แหม
แม่ถามว่า สุดระบอกนะ
ทางแต่อะไรชั้นเดียวเนาะ
ไปครับ อ่าตอนนี้เฮาบ่ทันได้ฮอดชั้นสองอยู่ แต่ว่า
ฮะ สู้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  พาพี่น้องไปเที่ยวให้มันได้ สูงที่สุด
จำไม่ได้ชัด
พาพี่น้องไปเที่ยว พูดล่ะพี่น้อง คนว่ามีอยู่เจ็ดชั้น หางแต่ได้สองเนี่ยสองชั้นหนึ่งเนี่ยชั้นชั้นที่สามว่าได้ขึ้นอยู่นี่ เพชรจะได้สิไปหอดเนี่ย ลองดู หางแต่ได้สองชั้นหนึ่งบัดนี้ ครับช่องจำลองลิ้นเงินชาแนลกำลังพาพี่น้องอ่า ชมบรรยากาศ ขึ้นผู้ ขึ้นขึ้นยอดภูทอก ตอนนี้ฮังจะได้ สองขันเออสองชั้นหนึ่งพี่น้อง ชั้นที่ เออชั้นที่สามนี่ว่าท่านได้ขึ้นยืน ฮังจะได้ สองชั้นดีเจเบานิ้วกำลังมานะ เป็นยังไงทีมงานเฮาเป็นตาขึ้นได้บ่ เป็นตาขึ้นฮอดบ่
บ่ฮอด
หืม
บ่ฮอดดอกครับ
เอ้ย ฮังจะได้สองชั้นหนึ่ง
ทีมงานเฮาบ่ฮอดแน่นอนเลย
เอาดีเจเบานิ้วพาขึ้นไปฮอดไสกับไป ครับให้ดีเจเบานิ้วกำลังมาฮอดแล้วครับตอนนี้ อ่า เฮาก็ติด ให้เบานิ้วพาเที่ยวต่อ ฮอดชั้นใดก็คือชั้นนั้นละเอา
ไกลกว่าแต่ว่าทางนี้ใกล้กว่า ถ้าทางนี้เป็นก้อนหิน ทางนี้ไหม ดัง
มันก็ไม่ต่างกันมากนะ
ครับ
แต่ว่าทางนี้ใกล้กว่า
ทางขึ้นชั้นสี่
อ๋อทางนี้
มันชัน
อ๋อ อ๋อ ครับตอนมาฮอดนี่จะมีอยู่สองทาง นักท่องเที่ยวเพิ่นว่าให้ขึ้นทางซ้ายนี่จะสะดวกกว่าว่าซั่น ทางเพิ่นลงมาว่ามันมีแต่หินมันก็สิเด้อ ขึ้นยากจักหน่อยว่าซั่นเพิ่นเลยบอกมาเอาเฮาก็เสียผู้ไปก่อนเนาะเฮาไปทางซ้ายบัดนี้ ครับ
อ่ะ แม่เหลือให้ส่ำนี้ล่ะ
ครับ